สัตว์สองเท้าก็คือ
คืออะไรจ๊ะ
ผู้หญิงพะยะค่ะ
ผู้หญิง
พะยะค่ะ
จ้าใครไปทำอะไรอีห่านี่
นี่เธอ ฉันต้องร้องเกินหน้าเกินตาฉันเลยนะ
ก็เห็นตั้งท่าไว้นอ
ดีมากเป็นกระเทยไม่ลืมขี้กำปืด
อ๋อ นี่สอสิงว่าอะไรนะ
เธอดีมาก
สัตว์สองเท้าก็คือผู้หญิงพะยะค่ะ
พาผู้หญิงมาขึ้นเฝ้าฉันเหรอ
พะยะค่ะ
อย่านำนางชะนีตัวนั้นมาขึ้นเฝ้าฉันเด็ดขาดถ้าฉันเห็นหน้าของผู้หญิงคนนั้นนะฉันจะด่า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 ตบหน้าถีบอกไล่ออกไป
พะยะค่ะ
อะไรมันจะดีเท่าฉันของหลวง
ด่ายังไงด่ายังไงนางชะนีด่าเอาสักคืนเลยวะ
เฮ้ยพี่ห้อยพี่เหี่ยวได้ยินไหม
จ้ะ
ฉันเนี่ยกราบทูลเสด็จพี่ว่าสัตว์สองเท้าก็คือผู้หญิงเสด็จพี่กิริยามารยาทไม่พอใจเอางี้ยังไงเราสามคนก็
มึงไม่ต้องพูด กูที่คันงับแห
มีหวังพี่เดี๋ยวไปแต่งตัวเป็นเจ้าบ่าวรอก่อนนะ
มีหวังอยู่แล้วชบา ฉันว่าเธออย่าเข้าไปเลยเนาะ
เออ
นี่พี่ฉันสัญญากับพ่อรถไว้แล้ว
ถ้าเข้าไปเขาด่าเธอตบหน้า จะไม่อายเขาเหรอ
ไม่อายหรอกมาถึงขนาดนี้แล้ว
เอางั้นก็ตามเข้ามานางชะนี
นี่
ไอ้ที่ก็
ตกลงใครเป็นกันแน่
ใครเอาลูกนิมิตนำหน้า
ประยุกต์พระองค์พระยาค่ะ
ว่าไง
พวกนี้เนี่ยเมื่อไหร่จะเอาไปใส่กูถังทิ้งบ้าง
คงไม่ใช่หมาเดี๋ยวก็ตบ แม่งจะเอากูไปแลก
พระองค์พระยาค่ะ ผู้หญิงชาวป่าที่พวกเก้าของฉันพามาบอกให้กลับไปเขาไม่กลับเดี๋ยวนี้เขากลับเขามานั่งอยู่ในนี้แล้วพะยะค่ะ
อ้าว นี่พูดจาภาษาคนไม่รู้เรื่องเลยหรือยังไงเนี่ยฮะ
เขาบอกเขาเรียกเขาไม่ยอมออกไป
บอกให้ไล่ออกไป
เขาไม่ไปพระองค์ อุ้ย มากิน
อย่ามาบีบโปเต้จีนะ
แม่งโอโยเลย
ถึงว่าพี่ปอแกไม่มีเมียสักที
ไปไกลๆกู ไปข้างโน้น
นี่เธอมาฝั่งนี้ก็ได้
ผู้หญิงก็ไม่ใช่ผู้ชายก็ไม่เชิง
แม่ง กูเดี้ยงก็ให้กูเดินจัง
อะไรว่าถ้าพวกกูเฒ่าใกล้ตายถ้ามึงไปก่อนไอ้หากินเนี่ย พระองค์ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาอยากจะโชว์บุญบารมีเพราะว่าร้อยวันพันปีนะไม่มีลูกเจ้าเข้ามาในป่าในดงเลยนะเขารู้ข่าวเขาอยากจะชมบุญบารมีเราอย่าเสียนิสัยหันไปคุยกับเขาหน่อยนะแป๊บเดียว
นี่พี่หอยฉันไม่อยากจะดูหรอก
แป๊บเดียว
แล้วมือแกเนี่ยไม่ต้องมาต้อยฉันเลยดูสิเนี่ย
อีกระเทยโคกต้อย
เกงเทียบต่อ
กระเทยเสียเซลล์อะ
อ่ะแล้วเขาต้องพูดว่ายังไงล่ะ
ต่อ
ตอกเหรอ
โอ้ ต่อ
ตอกเหรอ
หันมาคุยกับเขาสักนิดเถอะ
ไม่หัน
หน่อยเดียว
ไม่
เดียว
ไอ้ป้อมึงเบี่ยงหน้ามาให้เห็นเอง
อย่าไอ้ที่ก็กลัวจะแจ้งกูว่าต้อง
ไอ้มืดมึงหนี
ไอ้มืด
ตายแล้ว เล่นในมึงคุ้ม้
โอ ยทรงพังแหงนไปจากหน่อยนึง
เขาเรียกผมพ่ออวย
หน่อยเดียว
บอกว่าไม่ดู
หน่อยเดียว
หน่อยเดี๋ยว
เออ
ไม่ดู
ถวายบังคมไหมคะ
ลูกปืนคอแตกแล้วหันไม่กลับ
ชะนีชะนี
ตายแล้วตายแล้วตาย เอา
เคย
ตายแล้วมึงเอ็นฉีกข้าเก่าๆเอง
พอเขาก็เตย
ปอ เดี๋ยวก่อนเรานัดกันแล้วเมื่อกี้นี่เอา แหมก็นัดกันแล้วว่าเอาเบาๆไงแล้ว
จะตายขาหักไปแล้วมั้ง
ทำไมป้อเล่นแรงจังไม่ห่วงขาตัวเองเลย
รูปร่างไม่น่าใจน้อยไอ้ที่เขาเอ้ย
ก็จะมาอ้ายทำไมล่ะฉันก็ล่วงโบ๊ะแล้วอะ
ตะลึงตาแลตาลายกันเสีย จนตาเหลือก
ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไวแท้
แม่ผิวสีเผือกงามพลิง
ทำไมวนเวียน
หล่อนสวยจริงๆช่างถูกหัวใจ งามสดใส ราศี เห็นหน้านางนั้นอยากเคียงคู่ขเนย นิสัยกระเทยเลิกที
โอ้
เฮ้ยอ้าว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 
ไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อีมืด อีมืด ไปเลย
นี่จะไปขายผ่าตลาดนัดไหนเนี่ย
มันสวยย้อนเจ้าบ่าวเจ็ดสีแปดสีนี่เลยวะเนี่ย
เอานี่เอา